เจ้าหน้าที่กองตรวจการขนส่งทางบกส่วนที่กำลังร่วมกับทหารลงพื้นที่คุมเข้มรถแท็กซี่ย่าน อาร์ ซี เอ หลังพบว่าเรียกเก็บเงินเหมาจ่ายโดยไม่ใช้มาตรค่าโดยสารหรือมิเตอร์ เจ้าหน้าที่แบ่งการทำงานออกเป็นสองชุด ชุดแรกเข้าไปตรวจสอบจุดที่แท็กซี่จอดรอรับผู้โดยสาร ซึ่งเป็นเส้นทางสาธารณะ เพื่อดูว่ามีการปฏิเสธผู้โดยสารหรือเรียกเหมาจ่ายหรือไม่ ขณะที่อีกชุดหนึ่งตั้งด่านสกัดห่างจากจุดที่แท็กซี่เหล่านี้จอดประมาณ ห้าร้อย เมตร รอเปรียบเทียบปรับหากพบว่ามีการทำความผิดจริง ทันทีที่รถแท็กซี่รับผู้โดยสารวิ่งผ่านจุดตั้งด่าน เจ้าหน้าที่ได้เรียกตรวจสอบ บางรายให้การปฏิเสธว่าใช้มาตรค่าโดยสารตามปกติ แต่เมื่อสอบถามผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยกันกลับทราบว่าถูกเรียกเก็บแบบเหมาจ่าย
One hundred.
วันฮันเด
One hundred fifteen baht.
อ๋อ one hundred ร้อยห้าสิบ
Yeah, yeah.
แท็กซี่บางคันที่ทราบว่าเจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจอยู่นั้น ก็จะไม่รับผู้โดยสารเลี่ยงถูกตรวจสอบ เนื่องจากแท็กซี่ส่วนหนึ่งขาดการชำระภาษี และไม่นำรถไปตรวจสอบตามที่กำหนด
เมื่อเราได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับ เราก็มีหน้าที่จะต้องออกมา ตรวจสอบดูแลนะครับ การดำเนินการนะครับ มันก็เป็นเป็นห่วงเวลานะครับ อย่างเช่นที่เรามาตรวจวันนี้มันเกิดจากห่วงเวลาที่ร้องเรียนมากที่สุดก็ ห่วงเวลาประมาณ ดึกๆ
การตรวจจับใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง เจ้าหน้าที่พบว่ามีผู้ไม่ใช้มาตรค่าโดยสารหรือมิเตอร์ สิบหก ราย แต่งกายไม่สุภาพ หก ราย ไม่ชำระภาษี สาม ราย ไม่นำรถไปตรวจสภาพตามกำหนด เจ็ด ราย คนขับแท็กซี่รายนี้บอกว่าขับรถรับส่งผู้โดยสารย่านนี้เป็นประจำ ปัญหาเรียกเหมาจ่ายเกิดขึ้นมานานไม่สามารถแก้ได้
มันมีแท็กซี่ผีผีเนี่ยคันหนึ่งมาจอดอยู่ที่เนี่ยแล้วเป็นสื่อให้พวกนี้คือคล้ายว่าหาแขกให้ลูกน้อง
อา อา
แล้วถึงคิวตัวเองตัวเองค่อยออกอย่างเงี้ย
อา
ฉะนั้นตรงเนี้ยเขาได้เปรียบเข้าใจไหมเพราะว่ามันลูกล่อลูกชนของแท็กซี่มันเยอะ
อา
เช่นพูดพูดอ้างอะไรก็ได้กลางคืนอ่ะเออ
คันอื่น ๆ ก็ไม่กดมิเตอร์เหมือนกัน
ก็นั่นแหละ
เหมาหมด
ก็ก็ก็คือเอาอย่างกันอ่ะพอมาพื้นที่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเป็นข้อได้เปรียบใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่จำกัดด้วยรถเข้าออกลำบากด้วยก็อ้างว่ารถติดมั่งอะไรมั่งหรือไปไปส่งแล้วไม่ได้ผู้โดยสารกลับมั่งอะไรเงี้ยฮะใช่ไหม
เป็นแบบนี้นานหรือยัง?
มันนานแล้วมาตั้งตั้งแต่ปี ห้าสิบมาแล้วด้วย
ข้อมูลจากกรมการขนส่งทางบกระบุว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผู้ร้องเรียนเกี่ยวกับรถแท็กซี่ทั้งหมด สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ราย เฉพาะบริเวณ อาร์ ซี เอ พระราม เก้า สามร้อยเก้าสิบห้า ราย ซึ่งมีทั้งปฏิเสธผู้โดยสาร ไม่ใช้มาตรค่าโดยสาร และทิ้งผู้โดยสารลงระหว่างทาง ศักดิพัฒน์ ประพันธ์วรคุณถ่ายภาพ Watchara ตาคำ รายงาน